สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสด ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ ได้แก่ชาวมิถุนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายนนะคะ ชาวตุลค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายนถึง 21 ตุลาคมนะคะ และชาวกุมค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มกราคมถึง 18 กุมภาพันธ์นะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมใน EP นี้ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะ บางเคส บางสถานการณ์นะคะ อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้น ไม่แนะนำให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของความรักนะ จนกว่าที่จะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุลมที่เป็นคนโสดนะคะ มิถุน ตุลแล้วก็กุมทุกๆคนเลยนะคะ ก็ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ หลายๆคนยกให้เดือนนี้เป็นเดือนของความรักเนาะไมก็ขออนุญาตนะคะ ใช้โอกาสนี้นะคะอวยพรนะคะ ให้คนโสด ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมทุกคนนะคะ ได้เจอคนที่ดี ได้เจอความสัมพันธ์ที่ดี ได้เจอความรักที่ดีนะคะ แล้วก็มีความรักที่ดีให้กับตัวเอง แล้วก็มีความรักที่ดีให้กับคนรอบข้างด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ขอดูอดีตก่อนนะคะ ขอดูอดีตนะคะ ขอดูอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมานะคะ ของคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ในอดีตที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสดนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่เดอะสตาร์ค่ะ ไพ่10ถ้วยนะคะ ไพ่ Hierophant ไม่ใช่ Hierophant ดิ เป็นไพ่ Emperor นะคะ Emperor นะ และเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ชาวธาตุลมคนโสดมิถุนตุลกุมนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะคุยกับชาว ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู โดดเด่นมากๆในชาวราศีเมษลัคนาเมษอาจจะเป็นชาวราศี กุมลัคนากุมนะคะ หรือเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ คนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม น่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า มันรู้สึกว่าตัวคุณน่ะได้คุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วรู้สึกอยากจะพัฒนา อยากจะพัฒนานะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ เพิ่งจะเริ่มคุยกันคนโสดในที่นี้ของไมค์ก็คือ 1 ก็คือเป็นคนโสดแบบโสดสนิทเลยนะคะ 2 ก็คือเป็นคนโสดที่มีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะ เพิ่งคุยกัน เพิ่งเริ่มคุยกัน แต่ยังไม่ได้มีสถานะมากมายขนาดนั้น อันนี้ก็คือคนโสดก็ดูคลิปนี้ได้นะคะ ดังนั้นไมค์รู้สึกว่าคนโสดในคลิปนี้น่าจะเป็นคนโสดที่มีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะความสัมพันธ์ที่ชัดเจน แต่นะคะแอบมีความหวังแหละ แอบตั้งความหวังแหละนะคะว่าเอ้ยคนคนนี้จะสามารถพัฒนาได้ไปได้ไกลขนาดไหน สามารถที่จะคบกันเป็นแฟนกันเป็นคนรักกันได้หรือไม่ แอบมีความหวังนะคะเพราะมีไพ่ The Star ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ มันเป็นไพ่ของความฝันความหวังนะคะที่แบบเราตั้งไว้อะไรอย่างเงี้ยเราตั้งเป้าหมายไว้ แต่ไพ่ The Star ก็ยังเป็นไพ่ของคนโสดอยู่ ดังนั้นหมายรู้สึกว่าคุณและเขาต่างก็มีความหวังว่า เรา สองคนเนี่ยนะคะจะมีความสัมพันธ์ที่มั่นคง แล้วก็จะได้พัฒนาไปเรื่อยๆอย่างมั่นคงนะคะเพราะว่ามีไพ่ Emperor ซึ่งเป็นไพ่ของความมั่นคงขึ้นมาด้วยนะคะเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้า ซึ่งเป็นไพ่ของคนที่พร้อมที่จะ มุ่งไปข้างหน้าทะยานไปข้างหน้าในความสัมพันธ์ทั้งคู่เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่เด็กถือเหรียญค่ะน่ะเริ่มจริงจังขึ้นมาแล้วนะเด็กถือเหรียญนะคะ ไพ่ คิงถือไม้เท้านะคะ เมื่อกี้เป็นอัศวินถือไม้เท้า อันนี้ขึ้นมาเป็นคิงถือไม้เท้านะคะ ไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ และเป็นไพ่7ไม้เท้านะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสด คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะไม่รู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่มีคนคุยนะคะ แน่นอนค่ะความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาเรียกว่า มั่นคงมากยิ่งขึ้น มองอนาคตไปด้วยกัน ไม่รู้สึกว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะพัฒนาได้ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ อย่างเช่นคุณตอนนี้คุณกับเขาต่างคนต่างเป็นคนโสดนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันถูกต้องไหมดังนั้นในเดือนนี้มีโอกาสนะคะที่จะสละโสด ที่จะเริ่มที่จะมองความสัมพันธ์ ไปด้วยกันนะคะ พร้อมที่จะเขาเรียกว่าพัฒนาความสัมพันธ์ร่วมกัน ถึงแม้ว่าบางคนเพิ่งจะคุยกัน ยังไม่ได้รู้จักอะไรกันมากมาย ยังจะไม่ได้พัฒนาเป็นคนรัก แต่ในเดือนนี้ความสัมพันธ์หรือว่าการพูดคุยของคุณนะคะ จะราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะจะเขาเรียกว่าจะมั่นคงมากยิ่งขึ้น มีโอกาสที่จะพัฒนาในอนาคตอีก แต่ถ้าใครที่คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้ว ต้องการที่จะ เขาเรียกว่า ต้องการที่จะแบบพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งเพิ่มนะคะ กลายเป็นคนรัก กลายเป็นแฟนกันอะไรประมาณนี้ก็มีโอกาสได้เช่นเดียวกันในเดือนนี้นะคะ แต่มันมีไพ่แต่มันมีไพ่7ไม้เท้าขึ้นมาดังนั้นหมายรู้สึกว่า อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าหากว่าใครเนี่ย เพิ่งคุยกันแล้วแบบจะตกลงเป็นแฟนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยโดยที่แบบไม่ใช้เวลาในการศึกษานะคะนิสัยใจคอซึ่งกันและกันก่อน อันนี้ต้องระมัดระวังอย่าใจร้อนนะคะไพ่ขึ้นมาเตือนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมจะเป็นอย่างไรนะคะไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกเป็นไพ่เด็ดค่ะ อย่าเพิ่งตกใจนะไพ่เด็ดขึ้นมาอย่าเพิ่งตกใจนะคะ ไพ่หนึ่งดาบค่ะ ไพ่8ถ้วยนะคะ และไพ่10ดาบค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสดนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกโดดเด่นมากๆในชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก หรืออาจจะคุยกันกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นมารู้สึกว่าในอนาคตเอาคำนะคะ ถ้าหากว่าคุณเปิดใจคุยกับคนคนนี้ศึกษา นิสัยใจคอกันแล้วนะคะอย่างที่บอกว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้น จบความสัมพันธ์เก่า จบความสัมพันธ์คนคุย กลายเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคนรักเป็นคู่รักนะคะ หรือบางคนนะคะคุยกันแล้วบางคนเขาเรียกว่าคุยกันแล้วอะแต่ว่ายังไม่ได้เป็นคนรักกันยังไม่ได้ที่จะเป็นแฟนกัน แต่รู้สึกว่าพอคุยกันนานเข้านานเข้ารู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะไม่ใช่ในสิ่งที่เราคาดหวังในสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้ในความสัมพันธ์ ก็อาจจะถอยออกจากความสัมพันธ์นี้มากลายเป็นเพื่อนกลายเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นมี2กรณีนะคะในอนาคตดังนั้น อยากจะให้คุณเนี่ยใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆคุย ค่อยๆทำความรู้จักกันนะคะ แล้วเขาเรียกว่ามันจะได้ไม่ต้องมาเสียดายหรือว่าเสียใจทีหลัง โดยที่เราเนี่ยไม่ได้ศึกษาอีกฝ่ายหนึ่งให้ละเอียดถี่ถ้วนนะคะ ดังนั้นความรักต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ต้องอาศัยเวลาแล้วก็ความเข้าใจ ถ้าหากว่าคนคนนี้มันไม่สามารถที่จะเป็นเขาเรียกว่าเปลี่ยนสถานะกลายเป็นคนรักกันได้จริงๆ แต่ว่าเราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ ก็คีปความสัมพันธ์ที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันไว้ก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ ขอคำแนะนำหน่อยนะคะ คำแนะนำใบแรกเป็นไพ่4ไม้เท้านะคะ ไพ่9ไม้เท้าค่ะ ไพ่10เหรียญนะคะ และเป็นไพ่2ถ้วยค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคนโสดไพ่ทาโร่แนะนำว่าอย่างที่บอกนะว่าความสัมพันธ์อย่างที่ไมค์บอกเลยว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ มีโอกาสที่จะพัฒนา มีโอกาสที่จะ ถอยหลังลงมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าความรักมันมีทั้งสมหวังแล้วก็ไม่สมหวังถูกต้องไหมทั้งสุขทั้งทุกข์ดังนั้น มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ คุณต้องยอมรับความเป็นจริง แล้วก็ไม่เข้าข้างตัวเองนะคะ อะไรก็ตามที่สามารถที่จะถ้อยทีถ้อยอาศัย สามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะคะ เจอกันตรงกลางได้ อันนั้นคือสิ่งที่ดี แต่ถ้าหากว่าการเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขาหรือเขาเปลี่ยนตัวเองแบบคนเดียวเพื่อเรามาตลอด มันจะไม่มีใครเปลี่ยนได้ตลอดเวลาหรอกค่ะนะคะ ดังนั้นเป็นตัวตนของตัวเอง แล้วก็ยอมรับตัวตนของฝ่ายตรงข้าม หาจุดกึ่งกลางนะคะ เพื่อที่จะได้สานความสัมพันธ์ต่อไปอย่างมั่นคงนะคะไพ่บอกว่าให้ใจเย็นๆอย่ารีบร้อนนะคะ คนคนนี้มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พัฒนาเป็นคนรักได้ในอนาคตนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะยินดีด้วยนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ